จะวิ่งขายทำไมก็ไม่รู้ ก็บอกแล้วว่าน้ำมันมันแพง ก็ให้ไปขายที่ตลาดนัดนู่น
ลองให้หนูโพสต์ขายในเฟซไหม ตอนนี้ใครๆก็เล่นเฟซทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย
ฮัลโหลว่าไงเจ๊ เอากี่กิโลดีอะ จะมาเอาเองหรือว่ายังไง อ๋อ จ้าจ้าจ้า เอง ช่วงนี้มีคนโทรสั่ง เราแทบไม่ได้วิ่งขายเลยนะ
เขาน่าจะเห็นหนูโพสต์ในเฟซแน่เลย หนูลงรูปของสดๆ ที่พ่อเพิ่งเอาขึ้นจากเรือมันดูน่ากินนะแม่
คราวหน้าลูกเสนออะไรก็หัดฟังซะมั่ง
เวลาที่หนูทำงานสภานักเรียนที่โรงเรียนอะหนูก็ให้เพื่อนๆน้องๆเสนอความเห็น แล้วก็ยอมรับความเห็นที่ดีกว่า
งั้นต่อไปพ่อก็ต้องฟังความคิดเห็นของแม่กับลูกให้มากขึ้น งี้พ่อก็ไม่ต้องเถียงกับแม่แล้วสินะ